สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับ คลิปนี้นะครับ จะมา บอกเพื่อนสมาชิกนะครับ มือใหม่ทุกท่านนะครับสำหรับที่ ปลูกทุเรียนพื้นที่ต่ำนะครับ แล้วก็หลังจากฝนตกเสร็จน้ำขังโคนนะครับ น้ำขังโคนยังไงมาดูนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกไปแรงนะครับ ลักษณะโคนจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะมาบอกการบริหารจัดการนะครับ ว่าหลังฝนตกแบบนี้ควรมีวิธีจัดการยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ การจัดการดูแลนะครับ ที่ง่ายที่สุดนะครับ พยายามนะครับ ทำให้น้ำที่ขังโคนระบายออกเร็วที่สุดนะครับ และการป้องกันอีกหนึ่งอย่างก็คือนะครับสำรวจดูทางน้ำตรงบริเวณที่น้ำมันเข้ามาในบริเวณโคนของเราว่ามันเข้ามาตรงไหนนะครับทำการเบี่ยงเบนทางน้ำออกนะครับ หลังจากที่ น้ำมันแห้งในกรณีที่น้ำมันแห้งแบบนี้นะครับ เราควรมีวิธีการจัดการยังไงนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ บริเวณ โคนนะครับ บริเวณโคนบริเวณทรงพุ่มของทุเรียนนะครับ ที่หลังจากที่น้ำลดเสร็จนะครับ พยายามนะครับทำให้โคนทุเรียนโดนแดด ให้มากที่สุดนะครับ โดยการถางหญ้านะครับ แต่ไม่แนะนำให้ถอนนะครับ เนื่องจากว่า รากที่มันโดนน้ำนะครับ อาจจะมีทำการบอบช้ำเสียหายได้ ถ้าเราไปถอนนะครับทำให้รากเสียหายได้นะครับ สองนะครับ บริเวณในทรงพุ่มนะครับ เราไม่ควรที่จะถ้าเข้าไปเหยียบนะครับ เข้าเข้าเข้าไปเหยียบย่ำนะครับ หรือทำให้รากโดนกระทบกระเทือนนะครับ การทำความสะอาดโคนนะครับ การให้ โคนมันโล่งเตียนโดยการตัดหญ้านะครับดายหญ้าออกให้มันสั้นๆนะครับ จะทำให้แสงแดดส่องเข้าไปถึง บริเวณโคนทำให้โคนแห้งเร็วนะครับ ส่วนบริเวณในทรงพุ่มนะครับทรงพุ่มก็ทำให้มันโปร่งให้มันโปร่งให้มันโล่งนะครับ เผื่อไม่ให้มันเป็นการสะสมของความชื้นนะครับ ส่วนสำหรับเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยทางดินนะครับ ช่วงนี้นะครับ หลังจากที่น้ำมันลดเสร็จแล้วนะครับ ไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยทุกชนิดนะครับ เนื่องจากนะครับ ความเป็นกรดเป็นด่างความเค็มของปุ๋ยนะครับ อาจจะทำให้ไปทำลายระบบรากทุเรียนที่บอบช้ำจากน้ำท่วมอยู่แล้วนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ถ้าจะใส่นะครับ แนะนำให้เป็นการป้องกันนะครับ จะจะเป็นการใส่ไตรโคเดอร์มาดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อสดหรืออะไรนะครับ ให้ใส่ป้องกันไว้นะครับ ป้องกันไว้ป้องกัน ปัญหาที่มาจากความชื้น ของทุเรียนจะเป็นรากเน่าโคนเน่านะครับ เราใส่เพื่อป้องกันไว้ดีกว่านะครับ พยายามนะครับทำให้ บริเวณทรงพุ่มนะครับ บริเวณทรงพุ่มโดยรอบทรงพุ่มนะครับ โล่งโปร่งที่สุดให้มันโดนแดดโดนอากาศนะครับ ไม่ ไม่แนะนำให้ไปเหยียบย่ำตรงบริเวณโคนทุเรียนนะครับ เนื่องจากจะทำให้ ระบบรากเสียหายนะครับ ส่วนระยะยาวนะครับ การจัดการที่ดีที่สุดก็คือการถมนะครับ การถม เราจะถมทีทีละฝั่งก็ค่อยถมไปเรื่อยๆนะครับ สามเดือนสี่เดือนถมครั้งหนึ่งถมบางๆนะครับ เราไม่ต้องไปถม ลึกเราไม่ต้องไปถมแน่นนะครับ พยายามนะครับ รักษาความชื้นภายในทรงพุ่มนะครับ ส่วนการใส่ปุ๋ยนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยได้ก็ต่อเมื่อในกรณีที่ ทุเรียนเริ่มแต่ยอดมาใหม่ๆนะครับ แต่ยอดมาใหม่ๆเราสามารถใส่ได้เลยนะครับ ส่วนการที่ส่วนสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วประมาณ หนึ่งอาทิตย์ หรือสิบวันนะครับ มีอาการปลายใบไหม้นะครับ มีอาการปลายใบไหม้ก็ให้สังเกตได้เลยว่าท่านใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับ กรณีที่ปลายใบไหม้นะครับ มันมีอยู่สองสาเหตุนะครับ มีสองสาเหตุ ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ มันมีสองสาเหตุก็คือ ท่านท่านใส่ปุ๋ยเยอะหรือเปล่านะครับสองนะครับ เรื่องจะเป็นระบบการให้น้ำนะครับ การให้น้ำของท่านนะครับ ให้น้ำเพียงพอหรือเปล่านะครับ ถ้าให้น้ำไม่พออาการปลายใบไหม้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อทุเรียนของท่านขาดน้ำนะครับ หรือไม่งั้นก็ดินแน่นนะครับ อีกวิธีสังเกตวิธีหนึ่งก็คือนะครับ หลังจากที่ ทุเรียนของท่านโดนน้ำท่วมแล้วนะครับ ถ้าน้ำระบายช้าประมาณ สามสี่ วันระบายช้าต้นทุเรียนของท่านมีปัญหาแน่นอนก็คือใบเหลืองและก็ร่วง ในที่สุดก็อาจจะตุยได้นะครับ การแนะนำนะครับ พยายามทำให้หลังจากที่น้ำระบาย ออกนะครับ เรามาสังเกตต้นอาการของเรานะครับ ว่าหลังจากที่เราบริหารจัดการโคนให้ทุเรียนมันโล่ง เตียนสะอาดให้มันโดนแดดแล้วนะครับ เรามาสังเกตต้นอาการของทุเรียนของเราว่ามันมีอาการใบมันสลดหรือเปล่านะครับ ถ้าทุเรียนใบสลดนะครับ ใบสลดตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าเย็นๆใบสลดใบไม่สดชื่นนะครับ ก็บ่งบอกทุเรียนของท่านได้เลยว่าความชื้นอยู่ในโคนสะสมนะครับ โคนของท่านมันยังเปียกอยู่นะครับ พยายามทำให้โคนมันแห้งนะครับ ถ้าทุเรียนของท่าน ใบสดชื่นนะครับ ใบสดชื่น ใบยังตั้งตรงสดชื่นเหมือนเดิม ในกรณีที่แบบในกรณีที่ผมถ่ายให้ดูเป็นตัวอย่างแบบนี้นะครับ ใบยังสดชื่นใบตั้งตรงอยู่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เนื่องจากทุเรียนต้นนี้นะครับ น้ำมันขังไม่น้ำมันขังไม่นานนะครับ มันจะขังเฉพาะ ช่วงฝนตกเท่านั้นนะครับ ถ้าฝนตกเสร็จโคนมันโคนมันก็จะแห้งเหมือนเดิมนะครับทำให้มันไม่ค่อยทุเรียนต้นนี้มันไม่ค่อยมีมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ฝนตกทีไรน้ำท่วมตลอดนะครับ ตรงโคนผม ผมเลยไม่ซีเรียสนะครับ เนื่องจากว่าดินมันระบายความ ดินมันระบายน้ำได้เร็วนะครับ ดินมันระบายน้ำได้เร็ว มันถึง ทุเรียนมันถึงไม่ค่อยมีปัญหา ส่วนนะครับ การฉีดนะครับ การฉีดป้องกันเชื้อรานะครับ เราสามารถฉีดได้เลย ฉีดลงพื้นได้เลยนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ ทำการลดนะครับทำการลดเนื่องจากว่าดินของเรามันยัง พึ่ง น้ำท่วมไปนะครับ ไม่ไม่แนะนำที่จะให้ทำการลดนะครับ ให้เป็นฉีดเอาฉีดตามทรงพุ่มตาม โคนเอานะครับ ฉีดเอาก็ได้นะครับ ฉีดเอา นะครับ ก็อัปเดตให้เพื่อนสมาชิกชมนะครับ หลังจาก เพื่อนสมาชิกหลายท่านอาจจะสงสัยว่า หลังจากที่น้ำท่วมโคนทุเรียนมีวิธีการจัดการยังไงก็อัปเดตให้เพื่อนสมาชิกชมนะครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ กด ติดตามนะครับ มีปัญหาอะไรหรือแสดงความคิดเห็นได้ที่คอมเมนต์นะครับครับผมขอบคุณครับ